หัวใจที่ถูกปลูกใหม่ นั้นชั้นสูงสุดของตึกระฟ้าใจกลางกรุงมาดริด แสงแดดยามสายสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่เผยให้เห็นห้องทำงานหรูหรา โออาริคาโดมออนโตโร ประธานบริษัทพลังงานและอสังหาริมทรัพย์ข้ามชาติยักษ์ใหญ่ มองออกไปยังทิวทัศน์ของเมืองหลวงที่แผ่กว้างเบื้องล่าง ด้วยแววตาเรียบเฉยเย็นชา ดวงตาสีน้ำตาลเข้มคมกริบของเขาไม่ได้ชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรม หรือความมีชีวิตชีวาของมหานคร แต่มองเห็นเพียงตัวเลขผลกำไรและโอกาสทางธุรกิจ ที่รอให้เขาเข้ามาครอบครองชุดสูทสั่งตัดราคาแพงจากอิตาลี ขับเนนรูปร่างสูงแสง และท่าทางที่เต็มไปด้วยอำนาจ ผมสีดำสนิทตัดสั้นเรียบร้อย รับกับใบหน้าขาวซีดที่แทบไม่เคยต้องแสงแดดจากการทำงานในห้องปรับอากาศเป็นส่วนใหญ่มีเพียงรอยขมวดคิ้วเล็กน้อยที่ติดอยู่เสมอ ราวกับเป็นเครื่องหมายการค้าของความเคร่งเครียดและความไม่พอใจ ที่ซ่อนเร้นบนโต๊ะมะฮอกกานีขัดมันวาววับ คือเอกสารโครงการล่าสุด โครงการอัลมอนเต้ แผนการเข้าซื้อที่ดินผืนงามในแคว้นอันดาลูเซียทางตอนใต้ของสเปน เพื่อสร้างโรงงานผลิตพลังงานขนาดมหึมา แน่นอนว่ามันจะนำมาซึ่งผลกำไรมหาศาล แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำลายวิถีชีวิตของชุมชนเกษตรกรรมเล็ก หลายแห่งที่หยั่งรากลึกในพื้นดินนั้น มานานนับศตวรรษริคาร์ดไม่เคยปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวมาปะปนกับธุรกิจชุมชนเล็กๆเหล่านั้น เป็นเพียงอุปสรรคที่ต้องกำจัดตัดภาพไปยังหมู่บ้านอัลมอนเตที่ถูกกล่าวถึงในเอกสารนั้น หมู่บ้านเล็กได้ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางไร่มะกอก และไร่องุ่นเก่าแก่แสงแดดอันดาลูเซีย สาดส่องอาคารบ้านเรือนสีขาวสะอาดตา เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของผู้คน ดังมาจากจัตุรัสกลางหมู่บ้าน ในวันนี้บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด โซเฟียเรลเนเรส หญิงสาวร่างสมส่วนแข็งแรงในชุดผ้าฝ้าย เรียบง่ายดวงตาสีเขียวมรกตของเธอ ฉายแววมุ่งมั่นขณะยืนอยู่ หน้ากลุ่มชาวบ้านผมสีน้ำตาลเข้มหยักศกยาวของเธอปลิวโซตามลม เธอกำลังกล่าวปราศรัยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ปลุกเร้าให้ทุกคนลุกขึ้น ต่อต้านการรุกคืบของนายทุนหน้าเลือดจากเมืองหลวง ที่พยายามจะพรากผืนดินทำกินพวกเขาไปโซเฟีย คือผู้นำกลุ่มสกอนเกตอินทรี และเป็นหัวหอกในการปกป้องวิถีชีวิตและธรรมชาติ อันเป็นที่รักของเธอ กลับมา ที่มาดริดการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งสำคัญกำลังดำเนินไปอย่างเคร่งเครียด ริคาโดนำเสนอผลประกอบการที่ยอดเยี่ยม และแผนการขยายธุรกิจในอนาคต รวมถึงโครงการอัลมอนเตที่เขาหมายมั่นปั้นมือทุกอย่าง ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน จนกระทั่งประตูห้องประชุมเปิดออก พร้อมกับการปรากฏตัวของสตรีสูงวัยผู้หนึ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิดอิซาเบลเดลาเวกา ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่เก็บตัวเงียบมาตลอด ดวงตาเฉียบคมของเธอมองตรงไปยังริคาโดบรรยากาศในห้องเงียบกริบ ท่านประธานมอนโต อิซาเบลกล่าวด้วยน้ำเสียงตรงอำนาจ ดิฉันชื่นชมความสามารถในการทำกำไรของคุณ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะหลงลืมบางสิ่งที่สำคัญกว่านั้นไป คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตและความรับผิดชอบต่อสังคม ริคาโดขมวดคิ้ว คุณเดลาเวกา ผมไม่เข้าใจว่าคุณกำลังจะพูดอะไร ดิฉันจะพูดให้ชัดเจน อิซาเบลกล่าวต่อ โครงการอมอนเตของคุณกำลังจะทำลายชุมชนที่สวยงามและผู้คนที่ซื่อสัตย์ ดิฉันมีข้อเสนอ หากคุณต้องการรักษาตำแหน่งประธานและสิทธิ์ในการบริหารงานต่อไป คุณจะต้องไปใช้ชีวิตและทำงานเป็นเกษตรกรในหมู่บ้านอัลมอนเต้เป็นเวลา1 ปีเต็ม เสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องประชุม ริคาโดหน้าตึง นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ไม่ใช่เรื่องตลกค่ะ อิซาเบลยืนกราน คุณต้องไปที่นั่นโดยไม่มีสิทธิพิเศษใดๆ ห้ามใช้เส้นสายหรือเงินทองส่วนตัวเพื่อความสะดวกสบาย คุณต้องเรียนรู้ที่จะสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี หากครบ1 ปีแล้ว คุณยังไม่เข้าใจ หรือคุณละทิ้งเงื่อนไขนี้ไปเสียก่อน ดิฉันจะถอนหุ้นทั้งหมด และจะเปิดโปงการกระทำที่ผิดจรรยาบรรณบางอย่างของคุณ ที่ดิฉันสืบรู้มาอย่างดี แววตาของเธอเย็นเยียบแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้พูดเล่น ริคาโดรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง เขากำหมัดแน่น ความโกรธและความอับยศอดสูพุ่งพล่าน แต่เขารู้ดีว่าอิซาเบลมีอำนาจมากพอที่จะทำลายเขาได้จริง เขามีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับเงื่อนไขบ้าๆนี่ ตกลง เขาตอบเสียงลอดไหลฟัน ผมจะไปอัลมอนเต การเดินทางจากความหรูหราของมาดริดสู่ความเรียบง่าย หรือในสายตาของริคาโดคือความอัตคัดของอัลมอนเตเป็นเหมือนการตกลงมาจากสวรรค์สู่ขุมนรก รถลีมูซีนคันหรูของเขาถูกแทนที่ด้วยรถกระบะเก่าที่อิซาเบลจัดหาให้ บ้านพักที่โซเฟีย ซึ่งอิซาเบลได้ติดต่อไว้ล่วงหน้า และฝากฝังให้ดูแลริคาโดอย่างเข้มงวด จัดเตรียมไว้ให้คือกระท่อมเล็กเตียนท้ายไร่ หลังคามุงจากผนังดินเผา มีเพียงเตียงไม้เก่าๆกับโต๊ะเล็กๆหนึ่งตัว ห้องน้ำรวมอยู่ด้านนอกริคาโดมองสภาพความเป็นอยู่ใหม่ของเขาด้วยความรังเกียจจนแทบอยากจะอาเจียน ยินดีต้อนรับสู่อัลมอนเต้ คุณมอนเตโร โอซเฟียกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เธอยืนกอดมองเขาตั้งแต่หัวจดเท้า ชุดสูทราคาแพงของเขาดูแปลกประหลาด และไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างสิ้นเชิง หวังว่าคุณจะปรับตัวได้เร็วนะคะ เพราะงานในไร่มันไม่รอใคร นี่คือที่ที่ฉันต้องอยู่จริง ๆ หรือ ริคาโดถามเสียงแข็งพยายามข่มความขยะแขยงเอาไว้ ใช่ค่ะ และนี่คือชุดทำงานของคุณ โซเฟียโยนเสื้อผ้าฝ้ายเก่าเจ้าสีซีดกับกางเกงยีนขัดไทนให้เขา พรุ่งนี้เช้า6 โมงตรงที่คอกแพะ อย่าสายละ วันแรกในอลมอนเตของริคาโดเริ่มต้นด้วยกลิ่นเหม็นคละคลุ้งของมูลแพะโซเฟีย มอบหมายให้เขาทำความสะอาดคอกแพะ และรีดนมแพะชาย ผู้เคยสั่งการลูกน้องนับพันด้วยปลายนิ้วบัดนี้ ต้องมาจับโผลตักมูลสัตว์ด้วยมือของตัวเอง เขาทำทุกอย่างด้วยท่าทางเงอะงะ และเต็มไปด้วยความรังเกียจเหงื่อไหลท่วมตัวชุดทำงานใหม่ ที่เขาคิดว่าเหมือนผ้าขี้ริ้วเปอะเปื้อนไปด้วยสิ่งปฏิกูล เมื่อเขาพยายามจะรีดนมแพะตัวหนึ่ง มันก็ดีดขาหลังใส่เขาจนกระเด็น ชาวบ้านที่มามุงดูต่างหัวเราะเยาะโซเฟียเพียงแค่ส่ายหน้าอย่างระอา ดูเหมือนว่าคุณชายจากเมืองกรุงจะไม่เคยทำงานหนักสินะคะ เธอกล่าวอย่างไม่ไว้หน้า ที่นี่ไม่มีใครมาคอยประคบประหงมคุณหรอกนะ ถ้าไม่อยากอดตายก็ต้องทำงาน ทุกวันเป็นเหมือนฝันร้าย ริคาโดต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ทำงานหนักกลางแดดจ้า ทั้งพรวนดิน เก็บมะกอกแบกหญ้าให้วัว เขาพยายามจะใช้เงินเพื่อซื้อความสะดวกสบาย ริคาโดถามเสียงแข็ง พยายามข่มความขยะแขยงเอาไว้ ใช่ค่ะ และนี่คือชุดทำงานของคุณ โซเฟียโยนเสื้อผ้าฝ้ายเก่าทูสีซีดกับกางเกงยีนขาดลั่น ให้เขาพรุ่งนี้เช้า6 โมงตรงที่คอกแพะอย่าสายละ วันแรกในอัลมอนเตของริคาโด เริ่มต้นด้วยกลิ่นเหม็นคละคลุ้งของมูลแพะโซเฟีย มอบหมายให้เขาทำความสะอาดคอกแพะ และรีดนมแพะ ชายผู้เคยสั่งการลูกน้องนับพันด้วยปลายนิ้วบัดนี้ ต้องมาจับพลั่วตักมูลสัตว์ด้วยมือของตัวเอง เขาทำทุกอย่างโดยท่าทางเงอะงะและเต็มไปด้วยความรังเกียจเหงื่อไหลท่วมตัว ชุดทำงานใหม่ ที่เขาคิดว่าเหมือนผ้าขี้ริ้ว เปรอะเปื้อนไปด้วยสิ่งปฏิกูล แต่ก็ถูกโซเฟียจับได้ และตำหนิอย่างรุนแรงตามเงื่อนไขของอิซาเบล เขาเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวไร้อำนาจ และสิ้นหวังความโอหัง และความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนกลางคืน เขาแทบจะนอนไม่หลับเสียงจิ้งหรีดไรรอบกระท่อมดังโรมจนน่ารำคาญ แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเล็กๆเขาเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้าอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตที่วุ่นวายในเมืองใหญ่ มันเป็นความงามที่แปลกประหลาดและเงียบสงัดโซเฟีย เองก็ไม่ได้รู้สึกดีกับการมาของริคาโดเธอ มองเขาเป็นตัวแทนของความโลภและความเห็นแก่ตัวที่กำลังคุกคามบ้านเกิดของเธอ แต่ลึกๆแล้ว เธอก็สงสัยไม่ได้ว่าผู้ชายคนนี้จะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน และอะไรคือเหตุผลที่แท้จริง ที่ทำให้คนอย่างเขาต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ หลายสัปดาห์ผ่านไปริคาเริ่มปรับตัวได้อย่างเชื่องช้า ผิวที่เคยขาวซีด เริ่มคล้ำแดดกล้ามเนื้อ ที่เคยมีไว้แค่ใส่สูทสวย เริ่มแข็งแรงขึ้นจากการทำงานหนัก แม้จะยังเงอะงะอยู่บ้าง แต่เขาก็เริ่มทำงานได้คล่องแคล่วขึ้น เขาเรียนรู้ที่จะอดทนต่อความยากบา โกและความสกปรก เขาเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยในชีวิตชนบท การช่วยเหลือเกื้อกูลกันของชาวบ้าน รอยยิ้มของเด็กเต็งที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน มีอยู่วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์เด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านป่วยหนัก แต่ครอบครัวมีเงินพอที่จะพาไปหาหมอในเมืองริคาโน เห็นภาพนั้นแล้วรู้สึกสะท้อนใจอย่างประหลาด เขาจำได้ว่าตัวเองเคยอนุมัติประมาณมหาศาล เพื่อจัดงานเลี้ยงหรูหราโดยไม่กระพริบตา แต่เงินจำนวนเล็กน้อยกลับเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับคนเหล่านี้ เขาแอบใช้ความรู้ทางบัญชีที่เขามีช่วยตรวจสอบรายรับรายจ่ายของสหกรณ์ที่โซเฟียดูแล และชี้ให้เห็นช่องทางในการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้เล็กๆน้อย โดยที่ไม่ได้ใช้เงินของตัวเองเลยแม้แต่น้อย โซเฟียประหลาดใจกับการกระทำของเขา เธอเริ่มมองเห็นด้านอื่นของริโคที่ไม่ให้ใช่แค่ความเย็นชาและเห็นแก่ตัวเทศกาลเก็บเกี่ยวมะกอก มาถึงชาวบ้านต่างร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน มีดนตรีฟลาเมงโกขับกล่อมบรรยากาศริคาดูสึกแปลกแยกและอึดอัด ในตอนแรกเขาตั้งใจจะหลบไปอยู่ที่กระท่อมเงียบ แต่โซเฟียกลับเดินมาลากแขนเขาให้ไปร่วมวงด้วย อย่าทำตัวเป็นนาซีสิคุณมอนโตมาสนุกด้วยกันหน่อย เธอยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มที่จริงใจครั้งแรกที่เขามองเห็น ริคาโดถูกดึงเข้าไปเต้นรำอย่างทุลักทุเล แต่ในคืนนั้น เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมีชีวิตชีวาที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างริคาโดกับโซเฟียเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากความขัดแย้งและไม่ไว้วางใจกลายเป็นความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน พวกเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัว ริคาโดเริ่มมองเห็นอุดมการณ์และความเสียสละของโซเฟียที่ต้องการปกป้องชุมชนของเธอ ส่วนโซเฟียก็เริ่มเห็นความพยายามและความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใต้ที่แข็งก้าวของริคาโด แล้ววิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ก็มาเยือนอาลามอนเต้แรงรุนแรง ต่อเนื่องยาวนานกว่าทุกปีที่ผ่านมา ไร่มะกอกและไร่องุ่นเริ่มเหี่ยวเฉาแหล่งน้ำเริ่มแห้งขอดเฉาบ้านต่างสิ้นหวังและหวาดกลัวอนาคตบริษัทคู่แข่งของริคาโดในมาดริด ซึ่งรู้ข่าวเรื่องที่เขาถูกเนรเทศ มาอยู่ที่นี่ก็ฉวยโอกาสนี้พยายามจะเข้ามากว้านซื้อที่ดินของชาวบ้านในราคาถูก โดยเสนอเงื่อนไขที่ดูเหมือนจะดี แต่แฝงไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบโซเฟียและผู้นำชุมชนคนอื่น พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ก็ดูเหมือนจะไร้หนทาง ริคาโดเห็นสถานการณ์ทั้งหมด ในตอนแรก สัญชาตญาณนักธุรกิจเลือดเย็นของเขากระซิบว่า นี่คือโอกาสที่จะซื้อใจชาวบ้านและหาทางกลับไปทวงอำนาจคืน แต่เมื่อเขามองเห็นแววตาที่สิ้นหวังของโซเฟีย และนึกถึงน้ำใจที่ชาวบ้านเคยมีให้เขา แม้จะเล็กน้อย เขากลับรู้สึกละอายใจกับความคิดนั้น ฉันช่วยได้ ริคาโดพูดขึ้นในที่ประชุมชาวบ้าน ทุกคนมองมาที่เขาด้วยความประหลาดใจ ฉันหมายถึง ฉันพอจะมีความรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำและการเจรจาต่อรองทางธุรกิจอยู่บ้าง โซเฟียมองเขาอย่างไม่แน่ใจ คุณจะช่วยเราจริง ๆ หรือ ใช่ ริคาโดตอบอย่างหนักแน่น ที่นี่ก็เหมือนบ้านของฉันไปแล้วเหมือนกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง ระหว่างริคาโดกับโซเฟียริคาร์ดใช้ประสบการณ์และความรู้ทางธุรกิจของเขา ในการวิเคราะห์สัญญาที่บริษัทคู่แข่งเสนอ ชี้ให้เห็นข้อเสียเปรียบและกลโกงต่างๆ เขายังช่วยวางแผนการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงภัยแล้ง โดยผสมผสานความรู้สมัยใหม่เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นของโซเฟีย และชาวบ้าน พวกเขาต้องเดินทางไปเจรจากับหน่วยงานราชการในเมือง ต้องเผชิญหน้ากับตัวแทนของบริษัทคู่แข่งที่พยายามจะข่มขู่และติดสินบน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พวกเขาต้องเดินทางไกลเพื่อไปตรวจสอบแหล่งน้ำสำรองบนภูเขารถกระบะเก่าของโซเฟีย เกิดเสียกลางทางทั้งสองคนต้องติดอยู่ในกระท่อมร้างกลางป่า ขณะที่พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักคืนนั้น ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องและแสงฟ้าแลบ พวกเขาได้เปิดใจคุยกันอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ริคาโดเล่าถึงชีวิตในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความคาดหวังของพ่อแม่ทำให้เขากลายเป็นคนกระหายความสำเร็จ แต่ภายในกลับว่างเปล่าโซเฟีย เล่าถึงความผูกพันของเธอกับพื้นดินอัลมอนเต และความฝันที่จะเห็นชุมชนของเธออยู่ได้อย่างยั่งยืน และมีความสุขก็เหมือนบ้านของฉันไปแล้วเหมือนกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง ระหว่างริคาโดกับโซเฟียริคาโดใช้ประสบการณ์และความรู้ทางธุรกิจของเขา ในคลาสยาที่บริษัทคู่แข่งเซอร์ชี้ให้เห็นข้อเสียเปรียบและกลโกงต่างๆเขายังช่วยวางแผนการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงภัยแล้ง โดยผสมผสานความรู้สมัยใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นของโซเฟียและชาวบ้าน พวกเขาต้องเดินทางไปเจรจากับหน่วยงานราชการในเมือง ต้องเผชิญหน้ากับตัวแทนของบริษัทคู่แข่งที่พยายามจะข่มขู่และติดสินบน ความใกล้ชิดและการร่วมทุกข์ร่วมสุขทำให้ความรู้สึกดีที่เคยซ่อนเร้นอยู่ เริ่มผลิบานเป็นความรักริคาโด พบว่าตัวเองมองโซเฟียด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาเห็นความเข้มแข็ง ความอ่อนโยน และความงดงามที่แท้จริงของเธอ ส่วนโซเฟียก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวกับความมุ่งมั่นและความจริงใจที่ริคาโดแสดงออกมา แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกนั้น เพราะความแตกต่างทางสถานะและอดีตของริคาโดยังคงเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นในที่สุด ด้วยความพยายามของทุกคนวิกฤตการณ์ก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แผนการจัดการน้ำของริคาโดโดย ได้ผลบริษัทคู่แข่งล่าถอยไปเมื่อเห็นว่าไม่สามารถหลอกลวงชาวบ้านได้อีกต่อไป ชาวบ้านอัลมอนเต้ต่างยกยอ และขอบคุณริคาโดอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้มองเขาเป็น คุณชายจากเมืองกรุงอีกต่อไป แต่เป็นหนึ่งในพวกเขา แล้ววันเวลาก็เดินทางมาครบ1 ปี จดหมายจากอิซาเบลเดลาเวกาถูกส่งมาถึงริคาโด เนื้อความในจดหมายสั้นๆแต่ชัดเจน ให้เขากลับไปรายงานตัวที่มาดริดในสัปดาห์หน้า หัวใจของริคาโดหนักอึ้ง เขายืนมองทุ่งมะกอกที่เคยแห้งแล้ง บัดนี้เริ่มกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งด้วยน้ำพักน้ำแรงของทุกคนรวมถึงตัวเขาเอง ตลอด1 ปีที่ผ่านมา อัลมอนเต้ได้เปลี่ยนแปลงเขาไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ใช่ริคาโดมอนโตโลคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความมั่งคั่งและอำนาจที่เคยเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตบัดนี้ ดูเหมือนจะไร้ความหมาย เมื่อเทียบกับความสงบสุขและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เขาได้รับที่นี่ และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกที่เขามีต่อโซเฟีย เขานำจดหมายไปให้โซเฟียดู ฉันต้องกลับไปมาดริด แววตาของโซเฟียฉายแววผิดหวังและเสียใจอย่างเห็นได้ชัด คุณจะกลับไปเป็นคนเดิมสินะ น้ำเสียงของเธอเย็นชา ที่นี่คงเป็นแค่บทเรียนราคาถูกสำหรับคุณ มันไม่ใช่อย่างนั้นโซเฟีย ริคาโดพยายามจะอธิบาย แต่คำพูดติดอยู่ที่ริมฝีปากเขาเอง ก็ยังสับสนไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร การจากลาเต็มไปด้วยความเครียดและความเข้าใจผิด ล้ำริคาโดเดินทางกลับมาดริดด้วยหัวใจที่แตกสลาย ส่วนโซเฟียก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมพูดคุยกับใคร เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศ เมื่อริคาโดกลับถึงมาดริด เขารู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในเมือง ที่เคยเป็นของเขาทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ความหรูหราความวุ่นวายการแข่งขัน แต่จิตใจของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ในการประชุมคณะกรรมการบริหาร อิซาเบลมองเขาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ผู้บริหารคนอื่นๆต่างคาดหวังว่าเขาจะกลับมาทวงตำแหน่งประธานและเดินหน้าโครงการอัลมอนเตที่ถูกระงับ แต่ริคาร์โดทำให้ทุกคนประหลาดใจ เขาไม่ได้ขอตำแหน่งเดิมคืน แต่เขากลับนำเสนอแผนการพัฒนาธุรกิจแบบใหม่ แผนการที่เน้นความยั่งยืนความรับผิดชอบต่อสังคมและการอยู่ร่วมกันกับชุมชน เขาใช้ประสบการณ์ที่ได้รับจากอัลมอนเตมาอธิบายให้ทุกคนฟัง ถึงคุณค่าที่แท้จริงที่บริษัทควรจะสร้าง ไม่ใช่แค่ผลกำไรระยะสั้นเป็นคนเดิมสินะ น้ำเสียงของเธอเย็นชา ที่นี่คงเป็นแค่บทเรียนราคาถูกสำหรับคุณ มันไม่ใช่อย่างนั้น โซเฟีย ริคาโดพยายามจะอธิบายแต่คำพูดติดอยู่ที่ริมฝีปากเขาเอง ก็ยังสับสน ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร การจากลาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเข้าใจผิด ริคาโดเดินทางกลับมาดริดด้วยหัวใจที่แตกสลาย ส่วนโซฟีก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมพูดคุยกับใคร เธอรู้สึกเหมือนถูกทรยศเมื่อริคาโดกลับถึงมาดริด เขารู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในเมืองที่เคยเป็นของเขาทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ความหรูหราความวุ่นวายการแข่งขัน แต่จิตใจของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ในการประชุมคณะกรรมการบริหาร แน่นอนว่ามีเสียงคัดค้านอย่างหนักจากผู้บริหารที่เห็นแก่ตัว แต่โดยการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากอิซาเบล ซึ่งในที่สุดก็เปิดเผยว่าเธอมีความผูกพันส่วนตัวกับอัลมอนเต้ เพราะย่าของเธอเคยได้รับการช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านนั้นในยามทุกข์ยาก และข้อมูลหลักฐานที่ริคาโดเตรียมมาอย่างดีในที่สุด แผนการของเขาก็ได้รับการอนุมัติ ริคาโด อาจจะไม่ได้กลับไปเป็นประธานคนเดิมที่มีอำนาจล้นฟ้า แต่เขาได้รับตำแหน่งใหม่ที่ดูแลด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของบริษัทโดยตรง หรือบางทีเขาอาจจะตัดสินใจลาออกมาตั้งบริษัทที่ปรึกษาของตัวเอง เพื่อนำความรู้ความสามารถไปช่วยเหลือชุมชนอื่นๆ ที่ต้องการสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากจัดการเรื่องที่มาดริดเรียบร้อยคือการเดินทางกลับไปยังอัลมอนเต เขากลับไปพร้อมกับหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น เคพบโซเฟียกำลังทำงานอยู่ในไร่มะกอกตามลำพังแสดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าของเธอที่เปื้อนดินเล็กน้อย แต่ยังคงงดงามในสายตาของเขา โซเฟีย เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เธอหันมามองดวงตาสีเขียวมรกตเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ระคนไม่แน่ใจ ฉันกลับมาแล้ว ริคาโดเดินเข้าไปหาเธอช้าๆ และฉันไม่ได้กลับมาเพื่อจะจากไปอีก เขาอธิบายทุกอย่างให้เธอฟัง ทั้งเรื่องแผนการใหม่ของบริษัท และความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อเธอและอัลมอนเต ตลอด1 ปีที่นี่ คุณและผู้คนในหมู่บ้านนี้ได้สอนบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตให้กับผม พวกคุณปลูกหัวใจดวงใหม่ให้ผม หัวใจที่รู้จักรัก รู้จักเสียสละ และรู้จักความสุขที่แท้จริง น้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของโซเฟีย ริคาโด